โจชัวหวังคืนสังเวียนในเดือนกันยายน โดยล่าสุดนั้นอดีตแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวท2สมัยแอนโทนี โจชัวได้ออกมาเปิดเผยว่าเขาคาดว่าเขาจะคืนสังเวียนในเดือนกันยายนนี้ และอาจจะเป็นการชกที่ประเทศซาอุดิอาระเบียอีกครั้งสำหรับแอนโทนี โจชัว เขาได้ขึ้นชกกับอดีตแชมป์โลก UFC อย่างฟรานซิส เอนกานู และสามารถเอาชนะน็อกไปอย่างรวดเร็วในยกที่ 2 และเขามีโอกาสได้เป็นคู่ชกของผู้ชนะในไฟท์รวมแชมป์โลก 4 สถาบันหลักในรุ่นเฮฟวีเวทระหว่างโอเล็กซานเดอร์ อูซิสกับทางไทสัน ฟิวรี่ หรือไม่ก็ได้ชิงแชมป์โลก IBF ในรุ่นเฮฟวีเวทที่อาจจะมีการสละแชมป์โลกได้ ซึ่งโจชัวเขาได้ให้สัมภาษณ์ล่าสุดว่าพวกเขาบอกผมว่าประมาณเดือนกันยายน แต่ผมหวังว่าจะเป็นมิถุนายน ผมยังมีเวลาไปเที่ยวและสังสรรค์ ตอนนี้ผมฝึกซ้อมอยู่ ผมมีเวลา 2 เดือนก่อนจะเข้าค่ายฝึก ผมไม่รู้ว่าใครจะเป็นคู่ชกของผม แต่ผมคิดว่าที่พวกเขาบอกว่าให้อดทน เพราะทางไทสัน ฟิวรี่กับทางอเล็กซานเดอร์ อูซิสจะรวมเข็มขัดแชมป์โลก และเมื่อมันจบลงหวังว่าผมจะได้คู่ชก สำหรับฟิวรี่เป็นคู่ปรับของผม เป็นคนที่ผมอยากชกด้วยสักวัน ดังนั้นทุกๆอย่างที่เขาพูด ผมได้เก็บไว้ในความทรงจำของผมแล้ว และเมื่อไฟเกิดขึ้น ผมจะใช้มันเป็นเชื้อไฟ แอนโทนี โจชัวกล่าวนั่นเอง